นี่ก็เป็นบรรยากาศของแสมสาร ของ โฮมสเตย์ริมทะเลนะครับ ของค่ำคืนนี้เนาะก็ตกหมึกกันเต็มนะครับ เปิดไฟสีเขียวทุก หลังเลยที่มีคนเช่านะครับ ตกหมึกได้บ้างไม่ได้บ้างก็คือ ตอนนี้นะครับเรา ถ่ายวิดีโอได้นะฮะผมเป็น YouTube ยูทูบเบอร์
ถ่ายบนสะพานได้เลยครับ
ได้ครับ เรามาที่ สะพานลุงฝุ่น นะครับพอดีจองด่วนนะไม่มีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่งพอดีนะครับ ก็คือ เป็นห้องนอนกี่คนนะ4 คน เขาไปไหนล่ะ นี่ โอ้ห้องดีด้วยนะเนี่ยอยู่เย็นฉ่ำเลย โอ้โห ห้องนี้ 3,000 บาทนะ เนี่ยครับ โอ้ห้องนอนห้องน้ำดีฮะดูดิ นอนได้4 คน 2 เตียงนะฮะนี่มากับน้อง แล้วก็เป็นสะพานนะครับมีเขามีที่เล่นน้ำนะ จองด่วนหน่อยวันนี้เขามีเป็นสะพานใช่ไหม
อันนั้นห้องละ 3,000 เหมือนกัน
อ๋อนู่นก็ห้องละ 3,000แต่นี่ก็คือเขาก็จะมีสะพาน ไว้ ยัง อ๋อ เขามีไว้ตกหมึกตกปลานู่นนะสะพานอยู่นู่นเนี่ยเขากำลังตกหมึกกันอยู่เต็มเลยเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับ เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อน นี่นะสะพาน ลุงฝุ่นนะ เขาไว้ตกปลา ตกหมึกนะ เนี่ยเรากำลังจะเดินไปนะครับ อันนี้ได้เป็นบ้านพักคนเรือ อ๋อเขาต่อไปถึงนู่นเลย ไว้ตกปลา ฝั่งนู้นเขาก็ตกกันนะที่จริงเราจอง โฮมสเตย์ไว้ไม่ได้จองล่วงหน้าไว้นะครับแบบนู่นอ่ะแบบห้องเดียวเราก็เลย จองแบบนี้นะฮะ เขาก็มีที่ปิ้งย่างอะไรให้นะนี่เห็นไหม เขามีเตาปิ้งย่างอยู่นี่ เยอะแยะเลยเนี่ย ตรงนี้เขาก็มีให้นี่ ใช่ไหม
ที่พักที่อื่น
ไม่มั้ง ลูกได้หมึกตัวใหญ่สาธุ เขามีบ้านพักอย่างนี้ให้นะ เราไม่ได้ อ๋อ นู่นนะเขาตกไปนู่น มีถึงนู่นนะ โอ้โห โฮมสเตย์ มีที่จอดรถถึงข้างในเลยเต็มนู่นนะ เรานั่งปลายสะพานก็พอ จะนั่งพักก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ ดูดิ พักก่อนชิวๆครับวันนี้ จากปากแม่น้ำประแสนะครับ วันนี้ก็ยังไม่กลับนะ ก็เลย วนมานะครับ วนมาแถวแสมสาร พอดีได้จองห้องพักไว้ห้องหนึ่ง นะครับ ก็เลย มาหาตกหมึกดูซิ ฝั่งนู้นเขา เปิดไฟกันหมดแล้วนะฮะ ฝั่งนี้ยังไม่เปิด เดี๋ยว เรามาตกปลากันดีกว่า อากาศดีมากเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของแสมสาร ของ โฮมสเตย์ริมทะเลนะครับ ของค่ำคืนนี้เนาะก็ตกหมึกกันเต็มนะครับ เปิดไฟสีเขียวทุก หลังเลยที่มีคนเช่านะครับ ตกหมึกได้บ้างไม่ได้บ้างก็คือมาพักผ่อนนะ เดี๋ยวยังไงคืนนี้ผมก็ยังไม่ได้หมึกเลยนะครับ ตกปลาได้ปลาเก๋าตัวน้อยหนึ่งตัว แล้วปลาอะไรไม่รู้อีกตัวหนึ่งก็ ตัวเล็กนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก ก็วันนี้ก็ <laughs> ตกปลากันมันๆเดี๋ยวเจอกันครับ ตอนเช้ากับบรรยากาศดีๆวันนี้นะฮะที่ แสมสารเดี๋ยวเรามาดูว่า เป็นไงเมื่อคืนที่นี่กลางคืน น้ำขึ้น แต่ กลางวันก็น้ำตอนนี้น้ำทยอยลงแล้วนะ แต่ยังมีอยู่นะครับยังมีเยอะอยู่ แต่กลางคืนนี้ ก็อันนี้น่าจะ ใกล้สุดๆของน้ำ ไม่ใช่น้ำลงนะน้ำยังไม่สุดอ่ะก็คือถ้าลงคือมันจะลงมันจะเห็นแบบ น้ำเขาจะอยู่ ใสๆเลย น้ำที่นี่ใสมากนะ แต่ตอนนี้คือ จะลองมา ตกปลามานั่งเล่นดูนะครับ เห็นอะไร อุ้ยสะพานนู่นตกปลาเต็มเลยแต่ตอนนี้มาถึงนี่ดูดิ ฝนตก ปล่อยๆแล้วเอาเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย จะนั่งตกปลาเล่นๆสักหน่อยฝนตกซะงั้น โอเคครับ เดี๋ยวหลบฝนกันดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ปลายสะพานของลุงฝุ่นนะเนี่ย ลุงฝุ่นแสมสารนะ ผมพักรีสอร์ทชื่อว่าอะไรนะ จำไม่ได้อะ เมื่อวานไม่ได้จองไว้ ชื่ออะไร ลองมาดูที่สะพานลุงฝุ่นนะ รีสอร์ทที่เห็นหลายเจ้านะ เขามีบ้านพักอยู่กลางน้ำแบบนี้นะครับ มันมีหลายเจ้ามากเลย เนี่ยสะพานลุงฝุ่น โตเต๋ อ๋อ โตเต๋ ชื่อโตเต๋ ตอนนี้เวลาเช้ามากนะ ผมกำลังจะมาดูว่า ลองตกปลาดูจะเอาไงดีเนี่ย ตอนนี้ฝนตกนะ ดูปรอยๆอะครับ เปียกอยู่ แต่ก็มาๆหายๆ หยุดละ ขอนั่งแป๊บนึง ถ้าไม่ตก ถ้าฝนไม่ตกมากเราก็จะลองนั่งตกดู ตกปลาดูนะ โอเค เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ว่ายังไงนะ วันนี้ก็อาจจะจบทริปที่นี่นะฮะ แล้วก็ช่วงสายๆหน่อยเราจะเดินทางกลับชลบุรี ใกล้ๆ <coughs> ไม่ใกล้มากนะ ไอ้แสมสารที่ผมอยู่ ไอ้ศรีราชาเนี่ย ก็ 100 กิโลนะครับ เกือบจะไม่ถึง ไม่ถึงนะ เกือบ ชมบรรยากาศนะ เดี๋ยวนั่งตกปลาเล่นๆนะครับ แต่เช้าเลยนะวันนี้ก็มานั่งดูบรรยากาศนะ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ยังที่แสมสาร บรรยากาศก็ยังแต่ก็จะอยู่ มันก็มีนะเมื่อเช้าดู แต่ตอนนี้ฝนมันปรอยๆไง ข้างหน้าน่าจะฝนไม่ตก ตอนนี้ลงปรอยๆเป็นเม็ดเห็นไหม ว่าจะนั่งตกปลาชิวๆตอนเช้าสักหน่อยอะ ฝนลงซะงั้น มาแล้ว เริ่มมาแรงแล้วตอนนี้ ฝนลงเม็ดนะ เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ มาแล้วเว้ย หลบก่อนครับ หลบก่อน ตอนนี้เรามาถึงบ้านนะครับ ก็มาดูว่าปลาที่เราได้มาจากแสมสารกับได้มาจากประแสมีอะไรบ้างนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาเนี่ยนะครับ เป็นปลา แต่ว่าปลากดปลาอะไรพวกนั้นต้มยำกินไปแล้วนะ แต่นี่ก็จะเป็นปลา เขาเรียกว่าปลาข้าง ปลาอะไรนะ ขยงข้างเหลืองหรือเปล่า เออเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปแสมสารก็ได้ปลาเก๋านะ ปลาเก๋าตัวแล้วปลาแดงนะมันตายนะครับ เราก็เลยไม่ได้ ตอนแรกว่าจะปล่อยมันตายก่อนนะ นี่เลยต้มยำกันวันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะ เนี่ยมีเห็นมันตายก็เลยมันกลืนเบ็ดเนาะ ก็เลยมาทำกินดีกว่า ทำตัวเล็กมันไม่เป็นไรก็ปล่อยครับ ขนาดปลาเก๋าเล็กเนี่ยผมจะปล่อยแล้วตอนแรก จะทำปลาก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะทำข้าวกินเนาะ คลิปนี้ก็อาจจะจบแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวมีต้มยำทานข้าวกับน้องๆ มันกำลังมากันนะครับ มาถึงบ้านแยกย้ายกันไปแล้วก็เดี๋ยวตามมานะ ปลาพวกนี้ผมก็ มันคมมากนะ ไอ้พวกเงี้ยงมันอะ เออ ก็ทำอย่างระมัดระวังนะครับ ตอนนี้ แล้วเจอกันนะครับ คลิปหน้า คนบ้านนอกอยู่ในเมือง วันนี้ก็คลิปนี้ก็พาไปที่ต่างจังหวัด ไปทะเลบ้างเนาะ ตกปลาที่สระก็เบื่อนะครับ ฝาก อย่าเพิ่งเบื่อกัน ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์แชร์ให้กับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
แล้วก็มีตัด เอามีกัน
มา ต้มนี่
ชิมหน่อยดิ